การบริหารนวัตกรรมในอนาคต เนื่องจากสภาพแวดล้อมทางสังคมเศรษฐกิจและธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว องค์การต่างๆ จึงจำเป็นต้องคิดค้นเพื่อสร้างสรรค์การให้บริการในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของประชาชนและลูกค้า รูปแบบการดำเนินชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นนวัตกรรมจึงมีความสำคัญกับองค์กรและมนุษย์ทุกคนบนโลก ความหมายของนวัตกรรม นวัตกรรมมีรากศัพท์มาจาก innovare ในภาษาลาตินอ แปลว่าทำสิ่งใหม่ขึ้นมา การนำแนวความคิดใหม่หรือการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่แล้วมาใช้ในรูปแบบใหม่ เพื่อทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรือก็คือ การทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น โดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราให้กลายมาเป็นโอกาส และถ่ายทอดไปสู่แนวความคิดใหม่ที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม แนวความคิดนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 โดยจะเน้นไปที่การสร้างสรรค์การวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันจะนำไปสู่การได้มาซึ่งนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ความหมายของการบริหารจัดการ การบริหารหมายถึงกระบวนการและกิจกรรมต่างๆ ที่ถูกใช้ในการจัดการและบริหารทรัพยากร เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรในทางที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป็นกระบวนการที่สำคัญในการบริหารองค์กร ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในสถานการณ์และสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ แนวคิดการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ นวัตกรรมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับองค์กรและปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมและความต้องการของลูกค้า นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับองค์การและมนุษย์ทุกคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการดำเนินธุรกิจขององค์การ ให้สามารถแข่งขันอย่างมีประสิทธิภาพในตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง พัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงาน และเสริมทักษะที่มีความจำเป็นต่อการปฏิบัติงาน พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริการด้านการศึกษาที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง และเชื่อมโยงเครือข่ายทางการศึกษากับมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้เคียงทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างความร่วมมือทางด้านวิชาการบุคลากรและด้านอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการ รูปแบบการพัฒนาและทิศทางการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ 1. บูรณาการรูปแบบองค์กร มุ่งพัฒนาระบบการจัดองค์กรแบบบูรณาการโดยการสร้างความเชื่อมโยงของฝ่ายงานต่างๆ เข้าด้วยกันและพัฒนาให้เป็นจุดบริหารหรือจุดบริการแบบ One Stop Service เพื่อบูรณาการเชื่อมโยงหน่วยงานภายในให้สามารถทำงานร่วมกัน 2. มุ่งการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์เพื่อการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์และประเมินสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อวางทิศทางการดำเนินงานให้เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ 3. ปรับปรุงระบบการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลในหน่วยงานต่างๆ ต้องพัฒนาให้สอดรับกับการใช้เครื่องมือหรือวิธีการบริหารสมัยใหม่ 4. พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการที่ทันสมัย โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้มีวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดเก็บข้อมูลให้เพียงพอต่อการใช้งาน และพัฒนาบุคลากรที่มีหน้าที่รับผิดชอบระบบสารสนเทศให้มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะ 5. เชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ ที่สำคัญต่อการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ เพื่อแลกเปลี่ยนทรัพยากรเทคโนโลยีความรู้หรือต้นทุนภายใต้ขอบเขตการศึกษาองค์การ จึงจำเป็นต้องขยายจากองค์กรเดียวไปยังองค์กรอื่นที่มีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาองค์กรสู่อนาคต ลักษณะของนวัตกรรม 1. นวัตกรรมเชิงนโยบายเป็นการคิดริเริ่มนโยบายกฎหมายและกฎใหม่ๆให้ทันสมัยเหมาะสมและทันต่อสถานการณ์ รวมทั้งให้มีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ของประเทศ 2. นวัตกรรมการบริการ ใช้พัฒนาและสร้างคุณค่าในงานบริการภาครัฐการปรับปรุงบริการหรือสร้างบริการใหม่ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการให้บริการประชาชนเช่นหน่วยบริการเคลื่อนที่ 3. นวัตกรรมการบริหารองค์การ เป็นการสร้างหรือปรับปรุงกระบวนงานใหม่รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพการบริหารงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานของภาครัฐหรือกระบวนการจัดโครงสร้างหน่วยงานรูปแบบใหม่ ซึ่งส่งผลต่อการปรับโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียฝ่ายต่าง กระบวนการพัฒนานวัตกรรมองค์การสู่อนาคต 1. การค้นหา เป็นการสำรวจถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกเพื่อค้นหาโอกาสและอุปสรรคสำหรับการนำไปสู่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต 2. การเลือกสรร เป็นการตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ได้ค้นหาเพื่อจะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กร ทั้งนี้การเลือกสรรจำเป็นต้องมีความสอดคล้องกับหลักกลยุทธ์ขององค์กรด้วย 3. การนำไปปฏิบัติ เป็นการแปลงสิ่งที่ค้นพบที่มีศักยภาพไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้น และนำสิ่งเหล่านั้นออกเผยแพร่สู่ตลาดทั้งภายในและภายนอกองค์กร แต่สิ่งที่ได้ค้นพบไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นหากแต่จะเกิดขึ้นด้วยการดำเนินงานตามขั้นตอนที่สำคัญอีก 4 ประการ คือ 1. การรับ 2. การปฏิบัติ 3. การนำเสนอ 4. การทำให้ยั่งยืน 4. การเรียนรู้ เป็นสิ่งจำเป็นที่องค์กรควรที่จะศึกษาและเรียนรู้ในขั้นตอนต่างๆ ของกระบวนการทางนวัตกรรม เพื่อก่อให้เกิดเป็นองค์ความรู้พื้นฐานที่แข็งแกร่ง และสามารถนำไปใช้พัฒนาวิธีการสำหรับจัดการกับนวัตกรรมเหล่านั้นให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น จุดโฟกัสการบริหารนวัตกรรมในอนาคต เพื่อมุ่งสู่กฎเกณฑ์ 3 สู่ 1. สู่ความเป็นคนเก่ง ได้แก่ ศักยภาพด้านเศรษฐกิจ ประสิทธิภาพการบริหารของภาครัฐ ประสิทธิภาพการบริหารของธุรกิจ โครงสร้างพื้นฐาน 2. สู่ความเป็นคนดี ได้แก่ หลักการบริหารกิจการบ้านเมือง คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ 3. สู่ความเป็นคนมีความสุข ได้แก่ ร่างกายที่ดี อารมณ์ดี สังคมดี สติปัญญาดี จิตใจดี การเตรียมการองค์กรเพื่อเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ในการเตรียมการองค์กรภาครัฐเพื่อเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม เป็นจุดเริ่มต้นคือการนำไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้และต่อยอดไปสู่องค์กรนวัตกรรม ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ซึ่งต้องมุ่งสร้างองค์ประกอบทั้งภายในและภายนอก องค์ประกอบการเตรียมการองค์กร 1. มีทีมงานในการสร้างนวัตกรรม 2. มีทีมผู้นำที่มุ่งมั่นไปสู่องค์กรแห่งนวัตกรรม 3. สร้างวัฒนธรรมที่สนับสนุนนวัตกรรมในองค์กร 4. มีวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ที่จะนำไปสู่องค์กรนวัตกรรม 5. มีกระบวนการและการปฏิบัติที่เอื้ออำนวยต่อการสร้างนวัตกรรม 6. ส่งเสริมบุคลากรในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์และสร้างนวัตกรรม
End of presentation. Thank you.